สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมโชติพระบ้านๆนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ ผมมีเครื่องราง ประเภทตะกรุดนะครับ มาให้รับชมและแบ่งปันอีกเหมือนเคยนะครับ เป็นตะกรุด ของอาจารย์ท่านใด อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ท่านที่มีความรู้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์เล็กนี้ก่อนนะครับ องค์เล็กนี่ขนาดนะครับ ประมาณสามนิ้วนะครับ ไม่ถึงสามนิ้วดีนะครับ ประมาณสามนิ้วครับ เป็นตะกรุดค่อนข้างจะเก่าเลยนะครับ แต่เป็นของเกจิท่านใดนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับ ที่พอกอยู่นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้างหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ เป็นตะกรุดพอกข้างนะครับ ความยาวของตะกรุดนี้ประมาณ สามนิ้วนะครับ ท่านใดมีความรู้นะครับ ลองทักมานะครับ เอาไปใช้ครับ นี่ครับ ความยาวประมาณนี้นะครับ สนใจทักมาที่เบอร์นี้นะครับ ตะกรุดพ่อคั่ง เก่าๆครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์นึงนะครับ องค์นี้จะความยาว องค์นี้ประมาณห้านิ้วนะครับ มียาวห้านิ้วนะครับ ท่านใดพอจะมีความรู้เกี่ยวกับตะกรุด เป็นตะกรุดคู่นะครับเนี่ย สองดอกคู่กันนะครับเนี่ย ลักก็ค่อนข้างเก่าเลยนะครับ เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางประเภทตะกรุดนะครับ เอามาแบ่งกัน ใครชื่นชอบสายนี้นะครับ นี่ครับ ครับสนใจ แบ่งปันไปบูชานะครับ โทรมาที่เบอร์นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องและรับชมทุกคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ